องมีดอืมอันนี้คือสองมีดเต็มโปะนะคะตัวนี้จ้ะ
โอ้ใหญ่นะคะ
โปะใหญ่ <laughs> อ่ะยกโปะให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> โปะใหญ่มากค่ะสองมีดเต็มโปะเลยตัวนี้จากปกติมันได้ยังสี่บ่พี่
บ่ได้ค่ะ
อืม
ประมาณ
นี่ค่ะ
พอดู
นี่ค่ะ ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เรา
กะล่าลิตรเครื่องหุ่นนี่เลยทีนี้ลิตรเครื่องพอดู
มีดเดียวจริง ๆนะคะ เนี่ยเต็มแล้วอ่ะ
ลิตรเครื่องครับ
เนี่ยขนาดไหลยังไม่หยุดเลยเนี่ยดู
โอ้แสดงว่าถึงใจวะใส่ใส่ต่อกันสองปีแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
อืมนั่นแหละครับผมอ่า
ปีนี้ผมเอาสามสามสิบถุงปีนี้
อ๋อสามสิบถุงมันบอเอาไปใส่ของหน้าคือก่อนบ่ครับเนี่ย
ครับผม
แล้วแล้วความแตกต่างที่ว่าเพิ่มขึ้น ที่ว่าได้เพิ่มขึ้นนะ
แต่ธรรมดาผมได้ผมได้ไอ้เขาเอิ้นนั่นก่อนสี่อุ้มบ่ล่ะ
อ่าครับผมซีอุ้ม
ก่อนก่อนตะกี้ผมได้สี่อุ้มบ่นี่ผมเปียผมได้หกอุ้มอยู่
โอ้ขึ้นมา
ผมมาสองอุ้ม
สังเกตได้เลยค่ะว่ารู้สึกว่ามันจะทลายมันจะย้ายแล้วก็มันพ่นดอกแล้วก็มันจะแทงลูกขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เราปาล์มจะไม่คาดการต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนมันติดลูกเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เยอะขึ้นค่ะเห็นพ้นได้ทันทีเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ข่าวว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ รอบแรก
รอบแรกดีดีมากเลยค่ะ ดีจนต้องสั่งรอบสองอะค่ะ
ดีในส่วนที่น้องได้รับก็คือเป็นยังไงบ้างคะสรรพคุณที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เราไป
เขียวทนเขียวนาน
ค่ะ
หัวใหญ่หัวดกค่ะ ที่ชอบที่ปลื้มนี่ที่สั่งรอบสองเนี่ยค่ะ
อ้อยตัวใดเนาะจ้าแม่
เอาตอนแรกค่ะ แล้วมาเบิ่งก็อ้าวมันไข่อยู่ตัวนี่ว่าซานมันไข่อยู่ตัวเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะเด้อมันงามบ่เบิ่งตอนแรกจ้ะ ใส่เอเวอเรสต์ใส่ทั้งเม็ดใส่ทั้งน้ำค่ะ ปกติสิได้เท่านึงปีนี้สิได้ว่ามันสองหรือสองกว่าๆสามผุนแล้วค่ะ
แล้วผลผลิตมันก็ออกมาเป็นประมาณนี้
เออประมาณเนี้ยฟักไงฟักเงาตัวก้อนนี่ฟักโคโลเทเลย
อืม
เออก็เลยลองใส่เบิ้งก็ดีกว่าหลายเติบละนี่เบิ้งฟักไงฟักเงาตัวก้อนนี่ฟักท้อนี่ปูมือนี่
ตัวจริงเสียงจริง จากเกษตรกรผู้ใช้แล้วเห็นผลจริง และยังมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือในเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คิดจะเพิ่มผลผลิตคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสต์